รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิท ยี่สิบสอง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสค่ะ กับนนท์และพี่ภูมินะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะมี ห้า วิธีเสริมความมั่นใจให้กับตัวเองมาฝากกันด้วย จะได้เป็นการปลุกพลังชีวิตของคุณผู้ชมกันนะคะ
ถูกต้องแล้วนะครับเรื่องของความมั่นใจนี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะเพราะว่าหนุ่มๆเนี่ย
ค่ะสำคัญมาก
เสียอะไรก็ได้แต่ห้ามเสียความมั่นใจผมเชื่อว่าสาวๆก็เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ ข้อแรกกันเลยดีกว่า เรื่องของจุดเด่นค่ะควรจะสนใจจุดเด่นของตัวเองมากกว่าจุดด้อยอ่าเพราะว่าทุกคนนะคะล้วนมีจุดเด่นของตัวเองซึ่งแตกต่างกัน
อืม ครับ อืม
และก็ไม่ควรจะเอาจุดด้อยของเราเนี่ยไปเทียบกับคนอื่นด้วย
อืม
นอกจากนั้นอาจจะหากิจกรรมที่เสริมความภูมิใจให้กับเรา บางคนอาจจะทำพวกกิจกรรมอาสาไปช่วยเหลือสังคม
ครับ
อันนี้ก็หรือว่าจะทำอะไรก็ได้ที่เขาชอบนะคะ
ถูกต้องครับอีกอย่างนึงก็คืออย่าไปใส่ใจมากกับคำพูดของคนอื่นคำพูดพวกนั้นมันบั่นทอนความรู้สึกของเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
พยายามหาความมั่นใจนะครับจากคนที่ใกล้ตัวเราคนที่รักเราอย่างอย่างครอบครัวของเราคุณพ่อคุณแม่ฮึกเหิมต่อไปครับแล้วก็ก้าวหน้าต่อไปมุ่งสู่ความสำเร็จของตัวเราครับ
ค่ะ และสิ่งสุดท้ายนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่เชื่อว่าเราทำได้นะคะ เพราะว่าแค่คิดว่าเราทำได้ก็มีความมั่นใจขึ้นมาแล้วละค่ะ
ก็ลองไปทำกันดูลองไปใช้กันดูนะครับตอนนี้พักกันสักครู่นะคุณผู้ชมช่วงหน้าเรากลับมาสนุกกันต่อครับกับรายการชูรักชูรส
ค่ะ สักครู่เดียวค่ะ
โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็มีโรคเอดส์
ครับ
ค่ะ
หนองในซิฟิลิสเริม
ค่ะเริ่ม
หูดหงอนไก่โรคที่ยังรักษาไม่หายขาดคือโรคอะไรครับ โรคเอดส์
รูปร่างหน้าตาเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์เริ่มต้นอย่างรวดเร็ว แต่เรื่องเซ็กเนี่ยมันทำให้ความสัมพันธ์ลึกซึ้งแนบแน่น
ค่ะ
ครับ
แต่จิตใจดีสื่อสารดีทำให้ความสัมพันธ์ยั่งยืนยาวนาน
ค่ะ
นี่เป็นยาสามตัว
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว